รัฐบาลงวดนี้นะเดี๋ยวปล่อยรัฐบาลไลน์นี้เลยนะครับ เอออย่าเพิ่งออกไปนะ กดไลค์กดแชร์ใครกดไลค์กดแชร์และกดหนึ่งขึ้นมาแม่กดหนึ่งให้ผมมาเดี๋ยวผมจะปล่อยรัฐให้รัฐบาลในไลน์นี้เลย เพราะผม ไล่หลายรอบมันเมื่อยไหมเถาแล้ว สามสิบสองแล้วเลยบ่บ่แม่นใบหวยดินี่ เท่าไหมแม่สามสิบสองเองสามสิบสองไง สามสิบสองปีแล้ว เอาวันนี้รัฐบาลงวดนี้นะให้รวดเดียวจบเลยรัฐบาลงวดนี้นะครับ เก้าดังมาก ไม่ฟันนั่นนะ <laughs> เก้าดังมากนั้นขอไม่ฟันครับ ตอนแรกว่าชอบเก้าแต่คิดว่าเก้าก็เก้าแต่ไม่รู้ว่าจะมาเก้าตัวไหนอ่ะมันจะมาเก้าเก้าหรือเปล่านี่อ่ะเก้าดังมากครับรัฐบาลงวดนี้นะแต่ ผมไม่ฟันเก้าครับ ไปเป็นรัฐบาลแจกเลยครับรัฐบาลงวดนี้นะ ผมขี้เกียจไล่หลายรอบไหมแม่แม่ก็เอาไปตัดลงใน YouTube แล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อยเท่าแล้ว พรุ่งนี้อาจจะมาเก็บรายละเอียดให้นะอย่าเพิ่งออกไปนะอดนะบอกเลย อ่ะให้ดูเลขเด่นก่อนนะสรุปทีละชุด อันนี้เลขเด่นนะครับมาดีมากห้าสี่สี่เข้าห้าสี่อันนี้คือ สองสี่ห้าเก้านะครับมาหนึ่งตัวลงวันที่ห้ามกรานะครับ มาแน่หนึ่งตัวจะจะมาตัวไหนอันนี้คือปล่อยไปตั้งแต่วันที่ห้าเน้นลอตเตอรี่เก้าสองเก้าห้าเน้นเก้าสองนะครับแต่ก็ดังนะครับ แล้วทีนี้ชุดเต็ม ไม่ต้องกดอะไรมาทั้งนั้น มันเสียเวลาแม่ ขนมไทยงวดนี้ ผม ให้เด่นห้ากับเก้าผมฟันห้าครับ ไม่ฟันเก้าดัง อ่ะแม่แคปเลยไม่ต้องรอเสียเวลา ขนมไทยนะครับฝากแม่แม่ไปลงใน YouTube ด้วยนะปล่อยเลยเด้อขนมไทยงวดนี้เด่นห้ากับเก้าฟันห้านะให้ห้าสอง ห้าสาม เก้าสองแล้วก็เก้าสามนะครับสามตัวผมให้สี่ห้าสอง ห้าเก้าสองเม็ดเดียวให้สี่ห้าเก้าตัดเล่นนะครับสี่ห้า สี่เก้าแล้วก็ห้าเก้าอัดห้าสี่ครับแล้วก็เก้าสี่อัดไปเลย ใครชอบนะครับงวดนี้รัฐบาลฟันห้า ไม่ฟันครับเก้าดังจัด ฟันห้าครับ ห้าสี่เป็นตัวอัดนะครับงวดนี้ ห้าสอง ห้าสามนี่คือชุดเต็ม รัฐบาลนะครับ ปล่อยแล้วนะครับแม่รัฐบาลไม่ต้องรอเดี๋ยว เดี๋ยวโพสต์ให้เลยวันนี้นี่นะครับขอบคุณคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะวันนี้ขอให้ องค์ปู่พญาเนรการองค์ปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะครับช่วยประทานโชคประทานลาภประทานทรัพย์ประทานสมบัติให้กับคนที่เข้ามาดูได้มีโชคมีลาภเฮงรวยปังๆหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะอย่าเล่นจนตัวเองเดือดร้อนวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยๆปังๆเด้อมันมานเด้อขอให้แตกตามโตเด้อปู่เด้อเมื่อนี้ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้รวยขอให้รับทรัพย์นับ